ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม โดยโค้ชเทฟบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ฮาวจัดให้อีกกระป๋องผีจ่อแห้วดูบราฟก้านะ โดยเอ็ดดี้ฮาวเฮดโค้ชนิวคาสเซิลออกตัวว่าไม่อยากจะเสียโกสำรองมาตินดูบราฟก้าให้กับทางแมนยูคู่แข่งร่วมลีกเพราะถือว่าเป็นอีกฝ่ายนั้นเป็นฟันเฟืองสำคัญยูนิตสำรองของทีมด้วยซ้ำไป โดยแมนยูนั้นพยายามจะควานหาโกคุณภาพมาสำรองให้กับทางดาบิด เด เคอา นอกเหนือจากทางทอมฮีตันซึ่งที่ผ่านมาก็ช่วยทั้งอันเมียสเบโกวิชจากเอเวอร์ตันหรือเควินทรัมป์จากทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกระทั่งล่าสุดจีบดูบราฟก้าเพิ่มเติมแล้วนะซึ่งจอมหนึบวัยสามปีรายนี้กลายเป็นสำรองแห่งเซนต์เจมส์พาร์คเพราะการเข้ามาของนิกโป๊ฟดีกรีทีมชาติอังกฤษส่งผลให้ซีซั่นใหม่นี้ยังไม่ได้ลงเล่นเลยแม้แต่คาราบาวคัพรอบสองที่เอาชนะทามเรีย โรเวอร์ไปสองต่อหนึ่งอย่างไรก็ตามฮาวหนักแน่นนะว่าจอมหนึบชาวสโลวักเนี่ยอยู่ภายใต้แผนงานโดยเขาได้บอกว่าผมไม่คิดนะว่าเขากำลังคุยกับทางแมนยูอยู่นะบอสวัยสี่สิบปีรายนี้ก็ได้เผยในงานแถลงความพร้อมก่อนเกมกับทางวูฟ มันมีการติดต่อกันระหว่างสองสโมสรและการหารือดำเนินการต่อไป บทสรุปสุดท้ายออกมาอย่างไรผมก็ไม่ใคร่เต็มใจเสียผู้เล่นสำคัญใดๆออกจากกลุ่มใช้งานหรอกนะแต่ทีมซีเนียร์สาริกาดงเวลานี้เมื่อได้ดันสี่คนนอกจากสองรายข้างต้นแล้วก็ประกอบไปด้วยคาร์ดาโรและก็มาร์ชกิเรสพีในครั้งนี้ นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เปิดค่าตัวอันโทนี่แซงแม็กไกวร์แข้งแมนยูจ่ายหนักที่สุดในครั้งนี้โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวคนดังเผยความคืบหน้าล่าสุดกรณีที่แมนยูพร้อมทุ่มแลกแหลกนะฮะเพื่อจะคว้าตัวแอนโทนีมาร่วมก๊วนอีกหนึ่งรอบว่าทีมจากพรีเมียร์ลีกจะควักกระเป๋าจ่ายให้กับทางอาแจ็คด้วยเม็ดเงินที่แพงแสนแพงกว่าช่วงที่เขาพวกเขาซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์มาเสริมแผงหลังซะอีกนะโดยเป็นที่เชื่อกันนะว่าแมนยูนั้นจะได้ตัวแอนโทนีเป้าหมายคนสำคัญของเอริกเทนฮากมาร่วมทัพภายในช่วงสัปดาห์นี้แต่จะต้องยอมจ่ายแพงตามแชมป์ลีกเมืองกังหันลมต้องการโดยปีกทีมชาติบราซิลจะย้ายมาที่โรงละครในความฝันเป็นพ่อค้าแข้งรายรายที่ห้าในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากทางไทเรลมาเลเซียคริสเตียนเอริเซนริซันโดมาติเนสและก็กาเซมิโร่ในครั้งนี้ ต่อประเด็นดังกล่าวค่าตัวนักเตะนะฮะล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาโรมาโน่ระบุนะว่าผีแดงน่าจะยอมจ่ายสูงถึง เจ็ดสิบเก้าจุดหก ล้านปอนด์หรือราวประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทตามที่ทางอาแจ็คตั้งราคาขายและจะทำให้อันโทนี่เป็นนักเตะเรดเดวิลที่มีค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับที่สองของสโมสรแซงหน้าแม็กไกวร์ที่ย้ายมาจากทางเลสเตอร์ซิตี้ในราคา เจ็ดสิบแปดจุดสาม ล้านปอนด์หรือราว สามพันสามร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทและเป็นรองแค่ปอลป๊อกบาอดีตสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสของสโมสรแค่รายเดียวเท่านั้นเนื่องจากพวกเขาเคยดึงกองกลางเลือดน้ำหอมกลับมาจากทางจูเวนตุสด้วยค่าตัวอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดสาม ล้านปอนด์หรือราว สามพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทในปี สองพันสิบหก ในครั้งนี้ โดยพร้อมกันนี้ทางโรมาโน่เองก็ยังเผยอีกนะว่าอันโทนี่ซึ่งติดธงไปแล้ว เก้า นัดจากสัญญากับผีแดง ห้า ปี ไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ขณะที่ดังเดอะเทเลกราฟสื่อดัชแจ้งนะว่าเอเจนต์นักเตะเดินทางไปที่ลอนดอนใกล้กับสำนักงานของแมนยูแล้วเพื่อเตรียมจะเดินเรื่องในการย้ายทีมทันทีหลังนักเตะแจ้งกับต้นสังกัดนะว่าต้องการจะอำลาสโมสรในครั้งนี้ นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันครับ คาดการณ์แมนยู สิบเอ็ด ตัวจริงพร้อมแนวทางในการเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกพบกับทางเซาแธมป์ตันในวันพรุ่งนี้ โดยแมนยูของเรานั้นผมออกสตาร์ทในเกมพรีเมียร์ลีกในรายการนี้ได้อย่างย่ำแย่ด้วยการแพ้หมดรูปใน สอง เกมแรกที่พบกับทางไบรตันและก็แบรนท์ฟอร์ดแต่ก็สามารถกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้ในเกมแดงเดือดด้วยการเฉือนชนะเอาลิเวอร์พูลไป สองต่อหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทางอีริกเทนฮากกล่าวหลังการคว้า สาม คะแนนแรกในรายการนะว่าผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นทัศนคตินะเมื่อเราจูนตนเองให้มีทัศนคติที่ดีเมื่ออยู่ในสนามอีกทั้งเรามีการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมเล่นด้วยจิตวิญญาณนักสู้ที่สำคัญเรามีทีมเวิร์กที่ดีและดูผลที่ออกมาสินั่นเป็นเพราะเราทำหน้าที่ของตนเองได้ดีอย่างไร้ที่ติยังไงล่ะซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาต้องเล่นด้วยทัศนคติแบบนี้ในเกมกับทางเซาแธมป์ตันและทุกๆเกมนับจากนี้ไปตอนนี้เรานั้นรู้สึกนะว่าเป็นการยินดีกับชัยชนะต่อหน้าลิเวอร์พูลแต่สิ่งที่เราจะทำนั้นไม่ใช่เฉพาะกับทางลิเวอร์พูลเท่านั้นขึ้นขึ้นอยู่กับว่าพรีเมียร์ลีกไม่มีเกมไหนง่ายอยู่แล้วนอกจากว่าคุณต้องเล่นแบบนี้ให้ได้ทุกๆเกมหากต้องการจะอยู่รอดในทีมที่มีการแข่งขันที่สูงและเข้มข้นแบบนี้ โดยการรายงานนักเตะที่ไม่พร้อมลงสนามก่อนเกมประกอบไปด้วยฟากุนโด เปยิสตรี วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ และก็เบนดอนดินเรียนในครั้งนี้ ส่วนแผนการเล่นของแมนยูนะฮะที่จะพบกับทางเซาแธมป์ตันในวันพรุ่งนี้คาดกันว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดย สี่ สาม สาม นั้นดูจะเป็นการจัดตำแหน่งที่ลงตัวที่สุดแล้วสำหรับการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ในสองเกมแรกใช้กลางรับตัวเดียวขณะที่มิดฟิลด์ตัวกลางทำเกมสองคนขนาบด้านข้างผลัดกันขึ้นลงโดยมีสามประสานแดนหน้าคอยประสานงานจากริมเส้นแต่น่าสนใจหากแต่ว่าทางเซาแธมป์ตันนั้นมาเน้นตั้งรับแนวทางการเล่นแบบนี้ยังคงไม่ใช้ไม่ได้ผลเหมือนเดิมกับทางลิเวอร์พูลแบบนี้หรือไม่นะ จะมาคาดการไลน์อัพแมนยูเกมพบกับทางเซาแธมป์ตันในครั้งนี้ เดี๋ยวกันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าจะเลือกใครกันบ้างแมนยูในยุคสมัยนี้ใน สิบเอ็ด ตัวจริงต้องเจอกันในวันพรุ่งนี้นั่นครับ เริ่มจากที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นดาบิด เด เคอา โดยผลงานของการเจอกับทางเซาแธมป์ตันตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเจ้าตัวนั้นเก็บไปได้เพียง สี่ คลีนชีทเท่านั้นแถมในช่วงหลังผลงานก็เริ่มถูกตั้งคำถามจนมีข่าวบอกว่าสโมสรกำลังมองหานายทวารหน้าใหม่เข้ามาท้าชิงตำแหน่งมือหนึ่งในครั้งนี้ใช่หรือไม่ ต่อมาจะเป็นเซนเตอร์แบ็ก ก็จะเป็นราฟาเอล วารานนะฮะ โดยแค่ส่งเขาลงไปเล่นชีวิตก็เปลี่ยนทันที หลังจากดึงดันใช้งานแฮร์รี่แม็กไกวร์มาตลอดช่วงสองเกมแรก ซึ่งแน่นอนว่าอดีตปราการหลังจากทางเรอัลมาดริดนั้นจะยังคงไม่ได้ลงทำหน้าที่ในเกมต่อเนื่องอย่างแน่นอนด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมเช่นนี้ ต่อมาก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กนะฮะก็จะเป็นลิซันโดมาร์ติเนส ใครว่าตัวเล็กแล้วจะเล่นไม่ได้ปราการหลังรายนี้แสดงให้เห็นแล้วนะว่าทำได้ดีเพียงใดเคียงข้างราฟาเอล วารานในเกมก่อนแต่ว่าทางลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมที่เล่นบอลเท้าสู่เท้าเป็นส่วนใหญ่หากว่าเจอบอลโยนยาวเปิดมงเจ้าตัวนั้นจะทำได้ดีแบบนี้หรือไม่ ไม่ต้องมาลุ้นกันอีกครั้งในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นแบ็คขวาจิโก้ดาโลดเดี๋ยวกันนี้กลับมาทำผลงานได้ดีแบบดื้อๆนะฮะโดยในเกมก่อนด้วยการหยุดหลุยส์ดิอาซได้อย่างอยู่หมัดแต่ก็มาลุ้นกันนะว่าในเกมเติมเกมรุกนัดนี้จะสามารถสร้างโอกาสได้มากหรือน้อยนะครับ ต่อมาแบ็กซ้ายก็จะเป็นไทเรลมาเลเซียเป็นหนึ่งคนที่ได้รับโอกาสแล้วทำได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะความเร็วที่สามารถจัดการกับเกมรุกฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูลได้ดีแถมดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นจะมีทีเด็ดในบางเกมบางรุกอยู่บ้างนะ ต่อมาก็จะเป็นกองกลางตัวรับสกอตต์แม็กโทมิเน่หลายคนคงจะหวังว่าทีมจะส่งกาเซมิโร่นักเตะในใหม่ป้ายแดงแกะกล่องของทีมลงสนามแต่การที่เพิ่งจะบินมาซ้อมกับทีมได้ไม่ถึงสัปดาห์คาดกันว่าเชนฮากจะยังไม่เสี่ยงส่งลงสนามอย่างแน่นอนและจะใช้งานสกอตตี้ที่ไล่ตัดเกมได้ดีในเกมก่อนจะลงประจำการตัวจริงไปก่อนซะอย่างนั้น จะมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นคริสเตียนเอริกเซนรับหน้าที่เป็นเพลย์เมคเกอร์ที่คอยวิ่งขึ้นวิ่งลงเพื่อจะมาลำเลียงบอลจากหน้าปากประตูของตนเองขึ้นไปข้างหน้ารวมไปถึงคอยช่วยเหลือประคองแดนกลางและก็ตัดเกมแดนกลางในสนามในยามที่ต้องการจะเล่นในครั้งนี้ คนต่อมาก็จะเป็นกองกลางบรูโน่ เฟอร์นันเดส จะทำหน้าที่ใกล้เคียงกับทางเอริกเซนแต่อาจจะยืนสูงกว่าเล็กน้อยคอยต่อบอลประสานงานร่วมกับแดนกลางและก็แผงเกมรุกแต่ก็ยังคงอาจต้องถอยลงมาเล่นเกมรับและก็ช่วยไล่บอลกลางสนามกันอีกครั้ง ต่อมาปีกขวาก็จะเป็นจาดอนซานโช ทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมและก็เยือกเย็นในเกมนัดก่อนพร้อมกับผลงานที่จัดว่าค่อนข้างจะโดดเด่นซึ่งแน่นอนนะว่าเจ้าตัวนั้นคาดการณ์กันว่าจะได้รับโอกาสในการอย่างนี้ต่อเนื่องในเกมนี้ในการสร้างสรรค์เกมรุกทางด้านกลับขวาของสโมสรนั่นเอง จะมาปีกซ้ายก็จะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดเรียกได้ว่าลากเลื้อยกระจายในการฝ่าเกมรับของหงแดงลิเวอร์พูลนัดก่อนแถมยังทำประตูได้อีกด้วยโดยเจ้าตัวนั้นมักจะสร้างผลงานและก็สร้างความมือฮาอันตรายได้เสมอหากมีเพื่อนในพื้นที่แต่กับทางเซาแธมป์ตันเองนั้นที่น่าจะต่างออกไปต้องมาลุ้นกันนะว่าเขาจะยังคงฟอร์มเก่งเอาไว้ได้เหมือนเกมที่ผ่านมาได้หรือไม่ ต่อมากองหน้าก็จะเป็นอองโตนี่มาสยาน โดยคนนี้คนสุดท้ายนะฮะหลายคนอาจจะเชียร์ให้ส่งคริสเตียโนโรนัลโดลงเล่นมากกว่านะแต่บอกได้เลยว่าชั่วโมงนี้ต่อให้ทางทีมเพิ่งจะหายเจ็บกลับมา และก็ดูเหมือนว่ามาสยานจะมีความกระหายและทุ่มเทมากกว่าชัดเจนดูจากเกมนัดก่อนที่ลงมาเป็นสำรองแต่ก็ทำหน้าที่ได้อย่างโดดเด่นและก็ทำได้หนึ่งแอสซิสต์กันอีกด้วยในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ